สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเก็บมะนาว เพื่อไปทำน้ำมะนาวนะครับ ที่นี่เป็นบ้านผมนะครับ ที่อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือต้นมะนาวนะครับ ซึ่งมันอาจจะรกนิดหน่อยนะคะ ต้นมะนาวนั้นจะปลูกที่สวนหม่อนนะครับ ซึ่งเรานั้นจะเก็บหม่อนนั้นไปขายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บมะนาวกันเลยนะครับ
ไม่รู้
เพื่อนๆครับ นี่คือต้นมะนาวนะครับ เพื่อนๆเห็นลูกมะนาวไหมครับ นี่แหละครับ ต้นมะนาว ซึ่งมีมากมายเลยนะครับ มะนาวเนี่ย ซึ่งเรานั้นจะเลือกลูกที่มีสีออกเหลืองๆเขียวๆนะคะ เพื่อนำไปทำน้ำมะนาวให้พี่แชมป์
อืม
เพราะว่าพี่แชมป์นั้นเจ็บคอนะคะ เมื่อเราได้มะนาวแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำมะนาวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำมะนาวกันนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ก็คือ มะนาว ช้อนไว้สำหรับคน เกลือ น้ำตาลทรายนะครับ ซึ่งเรานั้นจะต้องใส่น้ำร้อนประมาณครึ่งแก้วก่อน แล้วก็บีบมะนาวลงไป และจากนั้นก็ใส่เกลือไปเล็กน้อยนะคะ และจากนั้นก็ใส่น้ำตาลเยอะกว่าเกลือ ใส่น้ำตาลเพิ่มก็ได้นะครับ ปรุงรสตามชอบ อ้าวพี่แชมป์มาแล้ว มาลองชิมน้ำมะนาวหน่อยสิเผื่อจะชุ่มคอ เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกชุ่มคอดี
เพื่อนๆก็อย่าลืมลองมาทำน้ำมะนาวกันนะคะ ขอบคุณครับ